ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะ ในค่ำคืนนี้โอเค มาช้าสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเกิดในเรื่องราวของ ไมค์นะคะไมค์ในการไลฟ์สดเพจกูรูเสียงกระท่อนกระแท่นแต่นะคะเนื้อหาวันนี้เข้มข้นมากในเพจกูรูนะคะ แล้วก็จะมาเข้มข้นให้กับพวกเราในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยด้วยนะคะ วันนี้มันโทจีก็หยิบในเรื่องของนะคะไมค์มัคคุเทศก์เอามาใช้ <laughs> อันนี้ก็เป็นไมค์นะคะ เวลาออกไปภาคสนามนะคะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงนิดนึงนะคะ ก็ด้วยความที่โอเค เสียงใช้ได้อยู่ โอเค เสียงผ่านนะคะ โอเค ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงนะคะ เพราะเมื่อสักครู่ Mentology นะคะ ก็ตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะให้ข้อมูลนะคะ ข้อมูลแบบเต็มที่เพราะว่าวันนี้นะคะ เกิดในเรื่องของวันนี้วันพระด้วยวันนี้วันพระด้วยนะคะครูบาจะมามอบวิชานะคะ มามอบวิชาในเรื่องของการสร้างสวรรค์บนดินนะคะ ใครที่ อยากฟังนะคะ อาจจะเสียงตะค่อนจะแค่นิดนึง แต่ก็เป็นเนื้อหาสาระที่เป็นเรื่องราวของความเป็นจริง และหยิบในเรื่องราวของชาร์จพลังงานนะคะ เอามาอธิบายจนแบบละเอียดมากนะคะ ชาร์จพลังงานเกี่ยวกับพลังอารมณ์ทั้งหมดนะคะ ที่เป็นอารมณ์ลบนะคะ ที่เราต้องใช้พลังงาน มากๆนะคะ กว่าจะได้เขาเรียกว่าทำมากได้น้อยนะคะ แต่ตรงกันข้ามพลังบวกนะคะทำน้อยแต่นะคะนำในเรื่องราวของนะคะการเมื่อมันไต่นะคะระดับพลังงานเพดานพลังงานขึ้น up level มากขึ้นนะคะจาก การใช้คลื่นพลังงานนะคะในส่วนของสีต่างๆ เมื่อมันนะคะโตขึ้นไปนะคะในเรื่องของระดับพลังงาน มันก็จะยิ่งนะคะเติบโตกว้างขึ้นเหมือนกับว่าเรานะคะยิ่งไต่ระดับเลเวลพลังงานขึ้นไปเท่าไหร่เราจะมีนะคะ ครอบครัวหรือเราจะมีนะคะคลื่นพลังงานดีๆต้อนรับเรานะคะมากมายก็คือเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆในการที่จะโอบอุ้มนะคะอุ้มชูให้นะคะดวงจิตของเราและชีวิตของเราเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามนี่คือตัวเปรียบเทียบนะคะแล้วก็นะคะในเรื่องราวของนะคะไปตามดูได้ที่เพจกูรูนะคะมันทอจีอธิบายละเอียดมากแล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะของ frequency นะคะก็คือตัวนี้ frequency of emotion นะคะ explain นะคะก็คือว่าเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับนะคะคลื่นนะคะพลังงานนะคะคลื่นพลังงานในตัวเรานะแล้วก็ข้างตัวสีเหลืองนี่ก็ How to raise your นะคะ vibration คือจะทำอย่างไรล่ะที่จะทำให้นะคะการสั่นสะเทือน หรือนะคะอารมณ์ของเรามันยกนะคะยกจิตยกใจเนี่ยภาษานี้นะคะส่วนอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวนะคะ emotional นะคะ frequency chart นี่ก็คือตัวชาร์ตของอารมณ์นะคะชาร์ตของ คลื่นพลังงานอารมณ์นะคะแล้วก็คลื่นพลังงานอารมณ์ลบๆมันก็อยู่นะคะคลื่นพลังงานล่างๆอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนทั้งอารมณ์โกรธนะคะอารมณ์โกรธก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะใกล้เคียงกับอารมณ์นะคะความภาคภูมิใจ <laughs> นะคะใกล้เคียงกับอารมณ์ภาคภูมิใจแต่อารมณ์โกรธเนี่ยมันก็คือใช้คลื่นพลังงานที่ สูงนะคะที่ใกล้เคียงกับคลื่นพลังงานของความภาคภูมิใจในชีวิตแล้วนะคะนี่พอจากภาคภูมิใจมันก็จะเริ่มขึ้นนะคะในส่วนของอารมณ์นะคะพลังงานความรักพลังงาน gratitude นะคะนั่นก็คือคลื่นพลังงานดีๆในตัวเราซึ่งเราเป็นผู้นะคะขับเคลื่อนอารมณ์ด้วยตัวเราเองนะคะก็คือชีวิตเราเนี่ยเราเป็นผู้ขับเคลื่อนพลังงานด้วยตัวเราเองทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นจะไปสวรรค์หรือจะไปนรกเนี่ยนะคะเราเลือกได้จากการใช้อารมณ์ของเรานะคะไปสวรรค์และไปนรกไม่ได้ใช้เงินไม่ได้ใช้ยานพาหนะใดๆนะคะแต่เป็นการขับเคลื่อนด้วยกลไกพลังงานในตัวเราทั้งสิ้นนะคะดังนั้นวัตถุประสงค์ในชีวิตของเราเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวบั้นปลายของดวงจิตวิญญาณก็คือจะไปนะคะสุคติกภูมินะคะเป็นเรื่องราวที่ดีงามแล้วพอไปจะไปตรงนั้นน่ะระหว่างขับเคลื่อนพลังงานคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะนะคะไม่ร่ำไม่รวยหรือคุณจะนะคะไม่ได้ทรัพย์สินสลิงคารนะคะเพราะการขับเคลื่อนพลังงานด้วยนะคะสติสัมปชัญญะด้วยการรู้ในกลไกของการใช้พลังบวกด้วยการรู้จักการตั้งเป้าหมายในชีวิตประจำวันด้วยนะคะในเรื่องราวของการใช้เทคนิคกลไกของร่างกายทั้งหมดทั้งสิ้นเต็มศักยภาพของคุณแล้วเนี่ยเรื่องสภาวะนะคะการที่จะเจอเหตุบังเอิญอย่างเหลือเชื่อ ที่เราเรียกกันว่าปาฏิหาริย์มันจะถาโถมเข้ามากับเราอยู่แล้วนะคะไม่อันนั้นไม่คุณไม่ต้องห่วงเลยแต่ห่วงอย่างเดียวว่าตัวคุณจะมั่นใจในตัวเองในการเข้าใจว่าตัวคุณเองจะกลับไปเป็นประภัสสรเหมือนวัยเด็กได้ยังไงนั่นคือประเด็นสำคัญนะคะต้นทุนของพวกเราทุกคนคือนะคะเป็นประภัสสรมาตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ แต่มาแปดเปื้อนนะคะจากในเรื่องราวของการที่เราไม่รู้ว่าเราเล่นอารมณ์แบบนี้มันจะทำให้ดวงจิตเรามัวหมองเนี่ยนี่คือความไม่รู้นะคะเมื่อไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดสภาวะใช้ชีวิตขาดทุน ขาดทุน เพราะเวลามันเป็นเรื่องจำกัดนะคะถ้าคุณยังไม่รู้อีกนะคะเวลามันก็ยิ่งสูญเสียไปเข้าใจไหมคะเวลาเราเนี่ยมันคือต้นทุนที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตเรานะคะถ้าเราไม่รู้เราเสียเวลา เมื่อเราเสียเวลาเวลามันมีจำกัด และจำกัดของแต่ละคนไม่เท่ากัน ไม่รู้ว่าของใครจะจำกัดแค่ไหนเข้าใจไหมคะเรามีอย่างเดียวทำยังไงให้เคลียร์สะสางพลังงานลบเนี่ยออกจากความรู้สึกออกจากนะคะสนามพลังงานจิตวิญญาณของเรา เมื่อเคลียร์ได้มากเท่าไหร่ คุณกำลังเปิดนะคะในเรื่องราวของมิติของชีวิตคุณอะไปเชื่อมโยงกับความเป็นธรรมชาตินะคะที่เขาบริสุทธิ์ คือความบริสุทธิ์มันจะไปเชื่อมความบริสุทธิ์อัตโนมัติ โดยคุณไม่ต้องไปคิดว่าจะไปเชื่อมยังไงนะคะเพราะว่าเอาแค่นะคะในการใช้มือถือเราทุกวันนี้เราก็เชื่อม Wi-Fi โดยที่ไม่ต้องใช้นะคะสายแล้วอะนึกออกไหมคะเชื่อม Wi-Fi อะมันไม่ต้องใช้สายเหมือนแต่ก่อนแล้วอะนะคะดังนั้นกลไกกระบวนการของการใช้เทคโนโลยีมันคือกระบวนการของการใช้ธรรมชาติชีวิตกับธรรมชาติที่ล้อมรอบตัวเรานะคะล้อมรอบตัวเราทั้งหมดเนี่ยมันคือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เป็น ต้นเขาเรียกว่าต้นต่อของพลังงานทั้งหมดนะคะที่ไม่ต้องใช้สายอะไรมาเชื่อมอะนะเผลอๆพลังงานของเราเนี่ยมันทะลุตับไตไส้พุงอะนึกออกไหมมันทะลุตับไตไส้พุงเป็นที่เรียบร้อยนะวันนี้มันทอยจี้มาให้ของขวัญพวกเรานะคะให้ของขวัญพวกเราในเรื่องราวของคำว่านะคะ จงนะคะจงปราณีตนะคะจงปราณีตและบรรจงสร้างลมหายใจให้ตนเองคุณฟังไม่ผิดนะคะ จงปราณีตนะคะบรรจงสร้างลมหายใจให้ตนเอง นี่คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการไปสร้างความสำเร็จในชีวิตทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณย้อนกลับมานะคะเห็นคุณค่าในลมหายใจของคุณและย้อนกลับมา เพื่อที่เข้าใจนะคะว่าการหายใจเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะคะเพราะถ้าขาดซึ่งลมหายใจเราไม่มีชีวิตนะคะ เราไม่มีชีวิตอันนี้คือความเป็นจริงบทความนี้นะคะยกย่องให้นะคะเป็นเครดิตสำหรับ Advanced Breathing นะคะของนะคะน่าจะเป็น Career นะคะ Career Visa Achievement.com นะคะยกเครดิตให้เขาถือว่าเป็นเขียนบทความได้ดีมันทอจีจี้ก็หยิบยกเอาความรู้ตรงนี้มาให้เขาใช้คำว่าแค่หายใจเป็นก็บอกลาความเครียดไอ้ความเครียดตรงนี้เนี่ยนะคะที่มันหายไปเราก็เป็นการสร้างสวรรค์บนดินแล้วนะเข้าใจไหมคะดังนั้นในเรื่องราวของการหายใจเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วนะเราทุกคนหายใจวันวันหนึ่งเนี่ย 25,000 ครั้งต่อวัน เคยนับกันบ้างไหมนะแทบไม่มีเวลานับเนาะให้จิตใต้สำนึกทำงานไปก็จะไหมคะเพราะจิตใต้สำนึกเขาทำงานควบคุมระบบนะคะการหายใจระบบเผาผลาญระบบในเรื่องราวการย่อยอาหาร ระบบกลไกสมอง เป็นเรื่องราวของนะคะร่างกายทั้งหมดถูกควบคุมหรือนะคะไม่ได้ควบคุมดิเป็นการดูแลเอาใจใส่นะคะเป็นภารกิจหลักนะคะที่จิตใต้สำนึกรับไปดูแลให้เราหมดเลยนะคะเรามีหน้าที่ใช้ชีวิตนะคะแล้วใช้จิตสำนึกเราสั่งให้จิตใต้สำนึกนำในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการมาให้กับชีวิตเรานะคะสั่งแบบนี้เลยนะคะเพราะว่า ยักษ์จินนี่หรือที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกเขามีหน้าที่แบบนั้นนะคะเขาไม่ได้มีหน้าที่มาหือมาหามาถามว่าทำไมอะไรยังไงไม่มีดังนั้นการสั่งของคุณนะคะการสั่งของทุกๆคนนะคะที่จิตใต้สำนึกรับคำสั่งสั่งผ่านความคิดสั่งความผ่านการสั่นสะเทือนทางด้านความรู้สึกนะคะดังนั้น ถ้าจิตสำนึกไม่ตื่นนะคะบอกเลยว่านะคะคุณสั่งโดยไม่ได้ตั้งใจจงใจสั่งนะคะขณะนั้นความคิดของคุณกำลังไหลไปเรื่องไหนก็ไม่รู้นั่นแหละจิตใต้สำนึกรับไปเป็นที่เรียบร้อยถือว่าเป็นคำสั่งเพราะนะคะหน้าที่ของการตื่นมาเป็นจิตนะคะที่เป็นนาย ดันไม่ทำต้องขออภัยนะคะก็คือบางทีเราไม่ได้ทำงานตรงนั้นเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าเราจะต้องลุกขึ้นมาควบคุมความคิดเรานะคะอันนี้คือความรู้ก่อนหน้าที่เราไม่รู้นะคะดังนั้นความไม่รู้เนี่ยนะคะมีมูลค่าแพงเท่ากับชีวิตและจิตวิญญาณเรานะคะมันทอจีก็เลยเข้มข้นกับพวกเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในปี 66 นะคะดังนั้นเนี่ยเราไม่ลดวาลาวาศอกในการที่จะให้ข้อมูลนะคะข้อมูลตรงนี้จะต้องนะคะ มาสู่ถึงพวกเราให้มากที่สุดทั้งแม้กระทั่งเรื่องการใช้ลมหายใจโอเคไหม สำคัญมากนะคะดนตรีดับไปเรียบร้อยไม่เป็นไร เรื่องสำคัญมากนะคะอันนี้เรารู้เรื่องลมหายใจแล้วนะคะ เราใช้คำว่าเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการหายใจนะคะมันสำคัญกับเราทุกๆคนแน่นอนล่ะถ้าไม่มีลมหายใจนะคะเราก็ถือว่าเราไม่มีชีวิต นะแล้วก็ นะคะการหายใจที่มีประสิทธิภาพที่เราจะบรรจงใจสร้างลมหายใจให้เรามากขึ้นหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำให้เรานะคะ เบาจิตเบาใจและคลายความเครียดเราด้วยนะคะทีนี้เรามานะคะดูวิธีการลมหาย การใช้ลมหายใจของเราโดยพื้นฐานเนี่ยเราจะหายใจทางจมูกกันถูกไหมคะ มันเป็นการหายใจเข้าทางจมูกหายใจออกทางจมูกอันนี้เป็นปกติทั่วๆไปนะคะดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะมีในเรื่องของการหายใจผิดปกตินะคะที่มีการใช้การหายใจนะคะทางปากกันบ้างขณะนอนหลับหรือนอนกรนอันนี้ก็คือเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะคะเราอย่าเพิ่งไป ข้องแวะกับในกลุ่มนั้นเรามาอยู่ในกลุ่มปกติโดยทั่วไปก็คือการหายใจเข้าออกทางจมูกนะคะแล้วนะคะในรูปแบบของนะคะในรูปแบบของการที่ถ้าเราไม่หายใจทางจมูกนะคะแล้วเรามาใช้ปากในการหายใจไหนๆก็พูดแล้ว มาพูดกันนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวอันตรายต่อการ ต่อชีวิตเรามากๆเพราะการหายใจนะคะเข้าทางปาก ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะคะเพราะการหายใจเข้าทางปากจะทำให้ร่างกายเนี่ยสูญเสียน้ำไปเพิ่มอีก 40% และนะคะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างหายใจทางปากและทางจมูกนะคะถ้าหายใจทางปากเมื่อไหร่ ร่างกายเราจะสูญเสียน้ำไปถึง 40% นะคะและเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าน้ำคือส่วนประกอบของร่างกายเราถึง 70% และเป็นส่วนประกอบร่างกายที่ใหญ่มากนะคะดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เราขาดน้ำนะคะ น้ำเนี่ยจะไปเลี้ยงสมองเราไม่พอนะคะและเมื่อไหร่ที่ขาดน้ำดวงตาเราก็จะมีน้ำไปเลี้ยงไม่พอนะคะรวมทั้งถ้าเมื่อไหร่ที่เราขาดน้ำสารเคมีในร่างกายจะผิดปกติและก็ทำให้เราเครียดง่ายดังนั้นการดื่มน้ำก็จำเป็นสำหรับชีวิตเราโอเคไหมการดื่มน้ำให้เพียงพอจึงจำเป็นสำหรับชีวิตเรานะคะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบการหายใจกันค่ะรูปแบบการหายใจเนี่ยนะคะที่พวกเราเคยรู้กันนะคะมันก็จะมีเรื่องราวของรหัสตัวเลขนะคะที่มาเกี่ยวข้องก็คือ478นะคะ478ก็คือหายใจ ทางนะคะหายใจเข้าทางปากนะคะให้นับ4นะคะแล้วนะคะหายใจออกนะคะทางปากโดยทำให้ทางปากจูอันนี้คือแบบนี้คือเมนทอลจีก็ไม่ถนัดนะคะอันนี้คือเป็นวิธีการส่วนนะคะ หายใจเข้าทางจมูกช้าๆให้นับเป็น4วินาทีแล้วก็อั้นไว้ที่7วินาทีนะคะแล้วก็ออกจากทางปากด้วยการทำปากจูอีก8วินาทีจึงเรียกว่าเลข478นะคะอันนี้คือเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะแต่เมนทอลจีไม่ถนัดในการทำตัวนี้นะคะ ส่วนการหายใจนะคะนับ1ถึง10เทคนิคนี้นะคะเป็นเทคนิคที่ขจัดความเครียดความกังวลความซึมเศร้าได้เป็นอย่างดีเขาแนะนำเป็นอย่างนั้นนะคะและก็ช่วยให้โฟกัสอยู่กับปัจจุบันขณะแถมช่วยขยายปอดนะคะให้เราแข็งแรงมากขึ้นนะคะลองเอาไปใช้ดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการให้ปอดนะคะใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะเงื่อนไขอาจจะต้องอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่จะหายใจ นับ1ถึง10นะคะก็ขัดสมาธิตรงๆนี้แหละหายใจเข้าลึกๆทางจมูกนะคะ ให้นับ1ถึง10นะคะวนไปเรื่อยๆนะคะระหว่างนับตัวเลขนะคะเป็นการหายใจเข้าออกนะคะ ทางนะคะเขาเรียกว่าระหว่างนับตัวเลขนะคะเป็นการหายใจ ออกทางปากในเวลาเดียวกันอันนี้มันทอจีก็ไม่ถนัดนะเอาแต่ว่าเอามาเล่าให้พวกเราฟังนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ที่สำคัญที่สุดมันทอจีจะเล่านะคะ ต่อตัวลมหายใจท้ายสุดที่มันสำคัญมากนะคะเดี๋ยวฟังนะคะฟังว่าการหายใจมันมีหลายแบบมากสรุปเอาไปมาชีวิตฉันทั้งชีวิตนะคะฉันหายใจไม่เป็น <laughs> บางทีถามตัวเองตกลงฉันหายใจเป็นอยู่เปล่าเนี่ยมันโทจี้เคยถามตัวเองนะเอ้ยตกลงแล้วเนี่ยนะคะฉันใช้ชีวิตมา52ปีฉันหายใจเป็นไหมเคยถามตัวเองอยู่นะคะแต่วันนี้จะให้คำตอบเพราะว่ามีเคล็ดลับในการหายใจที่ยอดเยี่ยมมากและมีงานวิจัยมีนักเขียนเขียนเกี่ยวกับการหายใจตัวนี้นะคะที่มันเป็นคลื่นพลังงานนะกับในเรื่องการสั่นสะเทือนเดียวกันกับโลกใบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูฟังตอนท้ายๆนะเอานับดูนะคะใครจะถนัดในเรื่องการหายใจนะคะนับ1ถึง10ก็เอาไปใช้ดูนะคะส่วนในเรื่องเรานะคะ ตัวนี้ใช้เขาเรียกว่า ใช้8วินาทีนะคะเป็นการหายใจเข้าจมูกเป็นปกตินะคะแต่หายใจออกทางปากโดยใช้นะคะโดยให้ ติดต่อกันอย่างต่ำ8วินาทีมันก็คือนับ1ถึง8นะคะไม่แตกต่างอะไรกับ4 7 8โอเคไหม แต่ไม่ยักจะเจอ4 4 4 4ก็มานะคะ4 4 4นะคะอันนี้เป็นเรื่องเราหลังทานมื้อเที่ยงนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะย่อยอาหารให้มีประสิทธิภาพเขาแนะนำนะคะ เพื่อให้มีพลังกายและสมองในช่วงบ่ายเนี่ยทำงานได้ดีนะคะเขาแนะนำเทคนิคการหายใจ4 4 4ก็คือหายใจเข้าทางจมูก4วินาทีกั้นหายใจไว้4วินาทีนะคะแล้วก็หายใจออกทางจมูกอีก4วินาทีปล่อยค้างไว้4วินาทีมันกลายเป็น4 4 4 4นะคะ ทำวน6รอบนะคะหรือมากกว่านี้แต่สะดวกมันก็จะช่วยให้นะคะระบบกระเพาะย่อยอาหารได้ดีขึ้นโอเคไหม มีการหายใจนะคะโดยการทำเพลงอันนี้ Mentology ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะนี่แหละนะคะสิ่งที่ Mentology อยากเอามาฝากพวกเราถ้าใครฟังมาถึงตรงจุดนี้นะคะ มาฟังไลฟ์นี้คลิปนี้ฟังจนถึงจุดนี้บอกเลยว่า สุขภาพร่างกายนะคะและระบบสมองระบบทุกอย่างจะเกิดการปรับสมดุลได้อย่างมหัศจรรย์มากๆขอเชียร์การหายใจแบบนี้จ้านะคะคือการหายใจ 5.5 นะคะนี่เป็นเรื่องราวที่ Mentology เพิ่งได้ยินและได้รู้เมื่อเร็วๆนี้แล้วทดลองใช้แล้วมันรู้ผล มันจับได้เลยว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันปรารถนาและต้องการนะคะแล้วมันช่วยให้เกิดสภาวะของความสุขอย่างมหัศจรรย์เอาลองไปใช้ดูนะคะรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ในเรื่องของสมดุลนี่คือการใช้สมดุลการหายใจใครถนัดสายอานาปานสตินะคะใช้ 5.5 ดูค่ะนะคะพวกคุณใช้อานาปานสติตอนนั้นแหละแต่คุณใช้การนับนะคะ การหายใจอย่างละ 5.5 ในขณะหายใจเข้าและหายใจออกคำอธิบายคืออย่างนี้ค่ะ เขาเรียกว่านะคะคงจะดีไม่น้อยถ้าเราหายใจถูกวิธีตั้งแต่ต้นและทำอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันภาวะเครียดและอาการไม่ดีต่างๆนะคะและภาวะการหายใจที่สมดุลที่สุดเป็นธรรมชาติที่สุดและใครๆก็ทำได้ทันทีคือ หายใจเข้าจะทางเข้าจมูก 5.5 วินาทีหายใจออกทางจมูก 5.5 วินาทีโดยไม่ต้องอั้นค่ะคือหายใจเข้าแล้วปล่อยออกมาเลยนี่คือความเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วนะคะแล้วพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าทรงนะคะแนะนำอานาปานสติก็คือ ตามดูลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติถ้าเราเพิ่มเติมนะคะการตามลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาตินะคะแต่ด้วยธรรมชาติที่มันเข้า 5.5 วินาทีออก 5.5 วินาทีจะทำให้ร่างกายเรานะคะคลายเครียดและสร้างสมดุลกับชีวิตอย่างดีมากๆเอาลองไปใช้ดูนะคะด้วยรักและปรารถนาดีจริงๆนะคะเมนโทจีจี้บอกเลยว่า วันก่อนยังพูดเล่นๆไอ้ 5.5 มันนับยังไงนะเมนโทจีจี้ก็ใช้เทคนิคนับ 1-6 นะคะนับ 1-6 ด้วยปกติเราเนี่ยเราจะเป็นคนนับไวกว่าเข็มวินาทีมันเดินเข้าใจไหมคะดังนั้นถ้าคุณใช้ลมหายใจนะคะด้วยสติของคุณในการนับลมหายใจเข้า6ครั้งมันจะพอดี 5.5 นะคะลองดูนะคะ ถ้าหายใจเข้าออกคิดเป็น1เซตเราจะทำได้นะคะประมาณ 5.5 เซตต่อนาที 5.5 เซตต่อนาทีแต่วันนั้นเมนทอร์จีจี้คำนวณนะคะคำนวณจากนับ1ถึง6นะคะเอามาคำนวณ60วินาที ก็ประมาณนี้6เซตนะคะ6เซต เรามาดูนะคะว่าความสำคัญนะคะของการหายใจ 5.5 เป็นอย่างไรนะคะมันก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับพวกเราแล้วไม่ต้องกังวลเยอะนะคะเพราะอานาปานสติมันเรื่องดีอยู่แล้วแต่เราเอาไปนะคะใช้สำหรับนะคะการที่เราจะเป็นนับนะคะลมหายใจเข้า 5.5 วินาทีและออก 5.5 วินาทีเนาะ การที่ออกมาเป็นตัวเลขนะคะมันก็เป็นการสร้างสมดุลในร่างกายด้วยนะคะช่วยควบคุมระบบต่างๆในร่างกาย เป้าหมายที่สุด เป้าหมายสูงสุดนะคะในการหายใจแบบนี้โดยรู้ตัวนะคะและไม่ต้องไปคอยนับอะไรทั้งสิ้นนะคะก็คือจะทำให้ unconsciousness นะก็คือว่ากลไกของ unconsciousness นะคะ unconsciousness ก็คือ จิตไร้สำนึกนะคะเป็นการหายใจโดย unconsciousness subconsciousness unconsciousness ก็คือเป็นจิตไร้สำนึกนะคะก็คือกลไกของการระบบลมหายใจเนี่ย subconsciousness เขาเข้ามาดูแลกำกับอยู่แล้วนะคะแต่ก็เป็นกลไกอัตโนมัติโอเคไหมถ้านะคะเราเลือกนะคะเขาเรียกว่าถ้าเราเลือกการใช้หายใจแบบนี้ไปตลอดชีวิตจะเป็นเรื่องดีมากนะคะลองนำเทคนิคตรงนี้เอาไปใช้นะคะวันละนิดวันละหน่อยนะแล้วก็จะพบว่า ไม่เพียงแค่จะช่วยคลายความเครียดค่ะจะบำรุงสายตาด้วยนะคะขอบคุณบทความนี้นะคะหรือหัวใจเต้นนะคะช้าลงด้วยนะคะโอ้ ข้อมูลนี้ดีมากๆนะคะขอขอบคุณนะคะ careervisaassessment.com นะคะด้วยความรักและปรารถนาดีสำหรับนะคะเพจเราตรงนี้เนี่ย เราจะมุ่งมั่นไปสู่ความรวยขนาดไหนเนี่ยถ้าเราสุขภาพไม่ดีแป๊กนะคะ Menology ก็ วันนี้ให้กำลังใจบอสนะคะคือบอสไปเจแปนก็คือไปญี่ปุ่นกลับมาแล้วก็ติดโควิดนะคะทั้งสามีและภรรยาก็หลายวันแล้วนะคะวันนี้นะคะ say hi ไป say hello ไปปรากฏว่านะคะเขาก็บอกว่าrecover slowly คือในเรื่องราวของการที่ยังร่างกายยังควบคุมนะคะในเรื่องราวของโควิดนะคะก็ยังช้ากว่าใจที่ต้องการอันนี้คือเรื่องสุขภาพจึงสำคัญดังนั้นเริ่มต้นจากลมหายใจก่อนและอย่างอื่นนะคะตามมาสุขภาพคนดีเดี๋ยวความรวยตามมาขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ